แร่ rare earth คืออะไรแล้วมันสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกอย่างไรทำไมสหรัฐอเมริกากับประเทศจีนเขาถึงมีปัญหากันเรื่องนี้แล้วไทยเกี่ยวอะไรด้วย ฟังกันค่ะ แร่ rare earth ก็คือแร่หายากแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นเพียงแต่ว่ากระบวนการผลิตเออมันต้องมีโรงงานถลุงมันต้องมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยใช้เงินลงทุนสูงมากนั่นเองซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดชนิดนะเขาเอาไปใช้ทำอะไรก็เอาไปใช้ทำพวกแผงวงจรแบตเตอรี่หน้าจอ แอล อี ดี มือถือที่เราเล่นกันอยู่อ่าปิโตรเคมีกลุ่มพลังงานสะอาดรถยนต์ไฟฟ้าเช่นเทสลาพวกนี้ก็จะมีส่วนผสมของแร่ rare earth ค่ะ ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกาถือเป็นเบอร์หนึ่งในการผลิตแร่ rare earth นั่นเองซึ่งหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยจีนเขาก็เริ่มมาพัฒนาอุตสาหกรรมนี้เริ่มมีกระบวนการผลิตเริ่มใช้อุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะชิงความได้เปรียบในเรื่องของเศรษฐกิจโลกนั่นเองค่ะ จนทำให้เขาได้เป็นผู้ส่งออกแร่ rare earth เบอร์หนึ่งของโลกบางข้อมูลบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางข้อมูลก็บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้จีนเป็นเบอร์หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นมามันก็มีข่าวว่าประเทศจีนเนี่ยจะจำกัดการส่งออกแร่ rare earth ซึ่งประเทศที่ได้รับความเดือดร้อนมากๆประเทศหนึ่งแล้วออกมาดิ้นเลยก็คืออเมริกาเพราะว่าเขานำเข้าเยอะแล้วก็มันก็เป็นส่วนประกอบหลักในหลายๆอุตสาหกรรมของประเทศเขานั่นเองนะคะ จากนั้นข่าวที่เกี่ยวกับประเทศไทยก็คือทรัมป์มาแล้วก็มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เกี่ยวกับเรื่องแร่ rare earth กับทางนายกของไทย หลายฝ่ายก็ออกมาตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันจะไปเซ็นอะไรซึ่งทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบไหมมันเป็นทรัพยากรของไทยเพราะว่าไอ้แร่ชนิดนี้ค่ะประเทศไทยมีในฝั่งจังหวัดที่อยู่ทางภาคตะวันตกหลายจังหวัดเลยเพียงแต่เราไม่ได้มีเทคโนโลยีการผลิตเราไม่ได้มีโรงงานถลุงเรามีแบบแร่เฮ้ยมันจะเป็นการไปเซ็นเพื่อให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เข้ามาสำรวจก่อนลงทุนก่อนตั้งโรงงานถลุงอะไรก่อนหรือไม่ประมาณนี้หลังจากนั้น ฝั่งรัฐบาลเขาก็ออกมาบอกว่าการเซ็น เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้ไม่ได้มีผลทางกฎหมายอะไรเลยและสามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อซึ่งเมื่อเช้านี้ดูข่าวกรรมกรข่าวคุยนอกจอเขาบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเซ็นแล้วไม่มีผลผูกพันอะไรเลยยกเลิกได้ทุกเมื่อแล้วเซ็นทำไม อืมก็แปลกดีเหมือนกันนะทุกคน อ่ะก็เดี๋ยวรอดูท่าทีของรัฐบาลเราเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแล้วก็ Nui เชื่อว่าอเมริกาในการเข้ามาเซ็นอะไรครั้งนี้แน่นอนแหละถ้าเกิดเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่างเขาคงไม่ทำเขาก็อาจจะต้องการกระจายความเสี่ยงในการนำเข้าแร่ชนิดนี้จากประเทศจีนช่วงชิงความได้เปรียบกันอยู่นั่นเองค่ะเอ๊ะเรามันจะใช้เราเป็นเครื่องมือหรือไม่มันจะเป็นการสูบเอาทรัพยากรของเราไปหรือเปล่า เอ๊ะ ก็ติดตามเรื่องนี้กันค่ะ